พี่น้องสาธุชนทุกท่าน เวลาที่เราหัดนั่งสมาธิใหม่ๆ หรือแม้แต่บางคนที่ฝึกมานานแล้ว สิ่งหนึ่งที่หนีไม่ค่อยพ้นเลยก็คือ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดบ่า ปวดไหล่ บางทีเหมือนถูกกดไว้ไม่ให้ลุกหนี หลายคนจึงถามว่าทำไมถึงปวดทุกครั้ง บางคนปวดจนนั่งไม่ได้ บางคนปวดจนท้อใจว่าตัวเองฝึกไม่ได้ วันนี้เราจะค่อยๆพูดกันอย่างเป็นลำดับ ด้วยภาษาง่ายๆ และเป็นกันเอง แต่มียังมีเนื้อหาธรรมะลึกพอให้ผู้ฟัง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ได้เข้าใจธรรมะตามแนวทางของครูบาอาจารย์สายสติ และจะปิดท้ายด้วยข้อธรรมสงบๆให้ผู้ฟังนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อธิบายเรื่องปวดหลังอย่างเป็นธรรมะ เวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วรู้สึกปวดเนี่ย อย่าเพิ่งรีบคิดว่าเราทำผิด หรือว่าเราไม่เก่ง ความปวดเป็นธรรมดาของร่างกาย และส่วนใหญ่เป็นเพราะเราเริ่มเห็นร่างกายชัดขึ้น ก่อนหน้านี้เราก็ปวดอยู่แล้ว แต่เพราะเราไม่เคยนั่งนิ่งๆนานๆเลย ไม่เคยรู้ พอเริ่มนั่งสมาธิปุ๊บ สติมันเริ่มชัดขึ้น ความปวดที่เคยมีอยู่แล้วก็เลยชัดตามไปด้วย หนึ่ง ปวดเพราะความเคยชินของร่างกายยังไม่พร้อม ร่างกายคนเราทุกคนนะครับ มีความเคยชินแบบหนึ่งจากการดำเนินชีวิต ใครนั่งทำงานหน้าคอมทั้งวัน ร่างกายจะชินแบบหนึ่ง ใครเดินเยอะชินอีกแบบหนึ่ง ใครนอนเยอะชินอีกแบบหนึ่ง แต่พอเราบอกว่า เอาละฉันจะนั่งนิ่งๆสิบนาทีสิ ร่างกายมันงงครับ มันไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นช่วงแรก ความปวดมันจึงเป็นเรื่องธรรมดา สอง ปวดเพราะกดเพียรผิด เพ่งท่า เพ่งลมหายใจ หลายคนพอนั่งสมาธิแล้ว ตั้งใจเกินไปครับ อยากให้ดี อยากให้สงบ อยากให้ได้ผลเร็วๆ เลยเกร็งไปทั้งตัวโดยไม่รู้ตัว ไหล่ยกขึ้นไม่รู้ตัว หลังแอ่นไปข้างหน้าไม่รู้ตัว ก้นเกร็ง ขาเกร็ง หน้าท้องเกร็ง แล้วเราก็เรียกมันว่า ปวดหลัง ทั้งที่จริงๆ คือ เกร็งทั้งร่างกาย สาม ปวดเพราะจิตไปจ้องที่ความปวด อันนี้เจอบ่อยที่สุด จิตเราไม่ค่อยว่างครับ พอเริ่มมีอะไรแปลกๆในร่างกาย เช่น ความปวด ก็เลยเพ่งมองมันทันที พอเพ่ง ความปวดจะชัดขึ้น และรู้สึกว่าเหมือนมันหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกดูดเข้าไปอยู่กับมัน มีความจริงเป็นเพียงอาการธรรมดา แต่เรากลายเป็นผู้ไปขยายมันเอง สี่ ปวดเพราะเป็นธรรมชาติของกาย ไม่มีใครหลีกได้ ร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงครับ นั่งนานๆมันก็ต้องปวด เหมือนยืนมากก็เมื่อย เดินมากก็เมื่อย เพราะฉะนั้นความปวดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นอาการที่บอกเราว่าร่างกายมีชีวิตอยู่ และกำลังทำงานตามธรรมชาติ
ประสบการณ์ตัวอย่างที่พบได้บ่อย ผมอยากเล่าเหตุการณ์ง่ายๆ สักสองสามแบบ เพื่อให้ฟังแล้วเห็นภาพว่าจริงๆ แล้วเราทุกคนเจอเหมือนกันหมด เหตุการณ์ที่หนึ่ง มือใหม่หัดนั่ง ปวดตั้งแต่นาทีที่สาม มีโยมท่านหนึ่งมาถามว่าทำไมผมนั่งไม่เคยถึงห้านาทีเลยครับ ปวดจนต้องลุก ผมก็ถามว่า ตอนนั่งทำงาน ปวดไหม เขาบอกว่า ไม่ค่อยปวดครับ พอได้นั่งพิงตลอด นี่แหละครับ เวลานั่งสมาธิเราไม่พิง หลังเลยต้องใช้กล้ามเนื้อที่ไม่เคยใช้นานๆ เลยปวดเร็วมาก พอรู้แบบนี้เขาปรับเก้าอี้ให้นั่งสบายขึ้นนิดนึง และไม่ฝืนเกินกำลัง สักพักหนึ่งร่างกายเริ่มชิน ความปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เหตุการณ์ที่สอง อยากนิ่งเกินไป จนกายตึงทั้งตัว มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งตั้งใจมากครับ เธอบอกว่า อยากนิ่งให้เหมือนพระนั่งภาวนาในรูป แต่ผลคือ เธอยกไหล่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตึงไหล่ ตึงคอ ตึงหลัง พอผ่อนลมหายใจแรงๆหน่อยก็รู้สึกว่าปวดเพิ่มขึ้น ผมเลยบอกว่า ลองหายใจสบายๆ เหมือนเราอยู่บ้าน ไม่ต้องทำท่าอะไรพิเศษ พอเธอผ่อนได้จริงๆ ความปวดทุเลาไปครึ่งหนึ่งทันทีครับ เพราะความปวดนั้นมาจากการทำเกินความเป็นธรรมชาติของกาย เหตุการณ์ที่สาม ปวดเพราะใจเฝ้าดูมากเกินไป อีกคนหนึ่งบอกว่าเขานั่งสมาธิแล้วปวดนิ้วเท้า ปวดมากจนต้องเปิดตาดูว่ามีอะไรกัดหรือเปล่า แต่พอเปิดดูก็ไม่มีอะไร ผมถามเขาว่า เวลาเดินปวดไหม เขาบอกไม่ปวดเลย ก็ชัดเจนครับ จิตของเขาไปจ้องจุดเล็กมาก จนขยายความปวดขึ้นมาเอง พอรู้ทัน ปรากฏว่าความปวดนั้นจางไปเกือบหมดครับ แง่คำสำคัญ จะดูความปวดแบบไหนให้เป็นธรรมะ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือ ดูความปวดแบบเป็นกลาง ไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่เพ่ง ไม่หนี ถ้าเราทำได้แบบนี้ แม้ปวดมาก ก็ไม่ทุกข์มาก หนึ่ง ให้รู้ว่า ปวดก็เป็นอารมณ์หนึ่งเท่านั้น อย่าเรียกว่า ฉันปวด เรียกว่า มีความปวดเกิดขึ้น ต่างกันมากนะครับ ถ้าเรียกว่า ฉันปวด ตัวเราจะเข้าไปแบกมัน แต่ถ้าเรียกว่า ความปวดเกิดขึ้น เราจะเห็นมันแยกจากตัวเราทันที สอง ปล่อยร่างกายให้จัดการตัวมันเอง ร่างกายมีภูมิปัญญาของมันอยู่แล้วครับ ถ้ามันเมื่อย มันจะบอกเรา ถ้ามันปวด มันจะเตือนเรา ถ้ามันไหว มันจะนิ่งอยู่เอง เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับมันตลอดเวลา ลองนั่งสบายๆให้มากที่สุด แล้วรู้สึกตัวว่าร่างกายกำลังเป็นอย่างไรในปัจจุบัน เพียงเท่านี้ การปวดจะเบาลงไปครึ่งแล้ว สาม มีสติรู้เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรกับความปวด สติคือการรู้ ไม่ใช่การทำ เราจึงไม่จำเป็นต้องทำให้ความปวดหายไป และไม่จำเป็นต้องอยากให้มันอยู่ต่อ แค่รู้ตามจริงว่าขณะนี้มีความปวด รู้แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ นี่แหละครับ คือธรรมะของการดูความปวด แบบที่ครูบาอาจารย์สอนไว้ สี่ ความปวดสอนให้เห็นความจริงของกาย เวลาปวด ใจเราจะเห็นชัดว่าร่างกายนี้ควบคุมไม่ได้ บังคับไม่ได้ นี่คือบทเรียนของอนัตตา เห็นแล้วจะค่อยๆคคลายความยึดถือในตัวกายลง แม้เพียงเล็กน้อยก็มีผลมากต่อการปฏิบัติ พี่น้องทุกท่านครับ ความปวดเป็นเพื่อนร่วมทางในการภาวนา ไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่ศัตรู มันมาบอกเราว่า เรากำลังเรียนรู้ร่างกายตามความเป็นจริง กำลังก้าวข้ามความเคยชินเดิมๆของกาย และกำลังฝึกรู้สึกตัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อเรารู้ความปวดอย่างเป็นกลาง ไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่แพ่ง ไม่หนี ความปวดจะค่อยๆเปิดประตูให้เราเห็น เห็นกายนี้เป็นเพียงสภาวะหนึ่งไม่ใช่ตัวเรา เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันอย่างชัดเจน และเห็นความไม่เที่ยง ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ ท้ายที่สุด ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ใช้ความปวดเป็นครู ใช้สตินำทาง และให้ธรรมะค่อยๆเติบโตในใจ ให้กายเป็นอย่างที่มันเป็น ให้ใจรับรู้ตามจริงอย่างสงบ และเมื่อวันหนึ่งเรามองกลับมา เราจะรู้ว่าความปวดที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ แท้จริงแล้ว เป็นเพื่อนที่พาเราก้าวสู่ธรรมะลึกซึ้งที่สุด ขอความสุขสงบในธรรม จงมีแก่ทุกท่านครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ